กินผัดกะเพราหมู กับหมูทอด
เหรอ
มาครับ
แบบได้หมดแล้ว
อืม
เอ้ยเห็นเขากินผัดกะเพราวันนึงพี่น้อผัดให้เขาแล้วก็อยากพี่น้อ
บ่แม่นแล้วเขาจะกินก่อนเขาแล้ว
แม่นบ่เขาสั่งมาหนึ่งผัดกะเพรา
นี่ผัดกะเพราหมู
ไปดูดพ่อมึงเสียบ
อืม
พ่อลูกคู่นี้มันฮักกันแล้ววะฮักกันแล้ววะโอ้ยฮักกันแล้ววะอันนี้ฮักพ่อย้อนพ่อมีโทรศัพท์ตาไปซื้อโทรศัพท์อันนี้ก็ได้
มานั่งกิน
นั่ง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 เดี๋ยวโทรศัพท์นั่งนั่งเออนั่งนั่ง
หนึ่งสองและเจ็ด
เดี๋ยวเขาจะเพิ่งกินก็ได้เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
อืม
จะบุมีเวลาเล่นกินเขาไปเรื่อยๆเล่นโทรศัพท์ก่อน เขาเอาไว้ก่อน ว่าสั่นมันสิบ่ได้อ่านเด้อ
นั่นแล้วผมกับปิดเนาะ
กินและเว้ย บอกแล้วว่าเสื้อ
เมื่อวานสิไปแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
มันตื่นนะ วันตื่น
ชวนไปกับบ่ไป
ฮะ
อืม
ชวนไปว่างกับบ่ไปไหมยิ
อืม
ยายเบิ่งซ่องแล้วเบิ่งลาดเหล้าเหรอ
บ่หมู
บ่ผ่านได้หรือวะ
ทำ
บ่ผ่านบ่ มามามา
ผ่านแล้วโลกมัน
กินน้ำกันกินน้ำกัน
ว่าเออ
ระบาด
กะเพราหมู
น้ำ
ครับกะเพราหมู
มันเองเสียงเนาะนั่นน่ะผมเสียงว่า
ครับหมูทอด หมูทอด
อืมก็
อืม
เย็น
แซ่บอีหลี มามา
เย็น
อืม
นู่นกินของพ่อเอาน้ำแข็งใส่ให้พ่อด้วยไป
มากินกับ
ตักน้ำแข็งมาไป
สวัสดี
กินให้หมดก่อน
ด้วยนะครับ
เอาตักน้ำแข็งใส่ไปหรือเปล่า
สวัสดีครับผมวันนี้มากินกับเต้ยสายกินนะครับผม อืม ผัดกะเพราหมูนะครับ กับหมูทอดนะครับ วันนี้กินผัดกะเพราอ่ะ ครับหมู
เอาน้ำแข็งไป
กะเพราหมูทอด
เอาน้ำแข็งมาให้พ่อ
กับบักแตงครับเนี่ยบักแตง
โค้กไป น้ำมันก็เย็นอยู่
ใส่บักแตงอ่ะ อืม
อืมนั่นแหละ เย็นอยู่ มันเย็นอยู่กินดู
สุดยอดครับ
อืม
นี่หมูมัน อืม
ไม่เย็นก็บ่กิน เจ้าป้อนน้ำเย็นให้กินแบบบ่กินกินน้ำบ่เย็น
อืม มันบ่กินน้ำบ่
พูดไทยดิออกกล้องพูดไทยดิ พูดลาวไหม
บ่ลาวเนาะ มีคนลาวเด้มาเบิ่ง
คนเห็นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ
เป็นหมื่นๆเลย
อืม เป็นหมื่นเป็นพัน
บ่ฮอดหมื่นดอก มันบ่คนดัง
น้ำแข็ง อะไร
ไปกินน้ำโค้กก่อน
ครับหมูทอด อืมจับดี มามา กินนำกันครับพี่น้องนี่นี่กินผัดกะเพราหมู กะเพราหมูครับ กับหมูทอด อืม
เอาน้ำแข็งใจไปให้
ข้าวตอนเที่ยงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง อันนี้นะครับ สวัสดีช่องเต้ยสายกินด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อืม มามาเริ่มกัน ครับ อืม อืม นุ่มเลยหมู ยอด สวัสดีครับ